ซอมข่าวมื้อนี้ครับขอพาท่านผู้ชมไปร่วมงานม่วนคักคักฮักกันภาค 6ครับของสำนักงานเหล่ากาชาดจังหวัดขอนแก่นที่เพิ่นได้จัดเตรียมงานเลี้ยงสังสรรค์ไว้ต้อนรับผู้เข้าร่วมประชุมเหล่ากาชาดจังหวัดภาค 6ครับโดยท่านนิพาสุวรรณสุจริตนายกเหล่ากาชาดจังหวัดขอนแก่นและกรรมการสภากาชาดผู้แทนภาค 6ครับ สำหรับงานม่วนคักคักฮักกันภาค 6ในครั้งนี้เด้อครับเด้อได้รับเกียรติจากท่านผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นท่านสมศักดิ์สุวรรณสุจริตครับเป็นประธานกล่าวต้อนรับคณะเหล่ากาชาดจากจังหวัดต่างๆจากนั้นครับท่านนิพาสุวรรณสุจริตนายกเหล่ากาชาดจังหวัดขอนแก่นเฮาได้นำสมาชิกเหล่ากาชาดจังหวัดภาค 6ร่วมร้องเพลงสามัคคีกาชาดภาค 6ไปฟังเสียงหวานๆกันครับ หลังจากร่วมร้องเพลงสามัคคีกาชาดภาค 6เพื่อสร้างขวัญและกำลังใจให้กับสมาชิกเหล่ากาชาดทุกๆคนที่สละแรงกายแรงใจในการซอยเหลือพี่น้องชาวบ้านผู้ที่ได้รับความเดือดร้อนแล้วทางสำนักงานเหล่ากาชาดจังหวัดขอนแก่นเฮาก็ได้เตรียมชุดการแสดงเพื่อเป็นการต้อนรับคณะสมาชิกเหล่ากาชาดจากจังหวัดต่างๆครับโดยการแสดงสิเป็นตาฮักเป็นตาสั่งและสิตราตรึงใจผู้ชมได้บ่ไปซ้อมเบิงโหลดครับ
เทลงมาเทลงมาเทลงมาในหน้าตู้ตู้เปียงเปียงเปียง แมงตำโต ต้นบักเคียงต้นบักเคียง
เป็นไดอ้อซ้อมเบิงแล้วแม่แม่เหล่ากาชาดของจังหวัดขอนแก่นเฮาเป็นตาสั่งบ่ครับเพราะว่าอยู่ไปซอยพี่น้องทางใดข้าเจ้าก็เว้าฮอดแม่แม่ว่า
เปรียบเธอเพชรงามน้ำหนึ่ง หวานปานน้ำพึ่งเดือนห้า หยาดเพชร
แม่บ่ล่ะครับท่านผู้ชมซ้อมเบิงเอาโลด
ล่วงมา จากฟ้า หรือไร หยาดมาแล้วอย่าช้ำโศก ปล่อยคนทั้งโลกร้องไห้ หยาดเพชร เกล็ดแก้วผ่องใส นั้นอยู่ไกล เกินผูกพัน